วันนี้ก็จะมาแนะนำห้องครัวบาร์บี้นะคะ
ดังๆดัง
ก็มาแนะนำอันแรกเลยค่ะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะ อันนี้เป็นที่กดขนมปังนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บจานแต่เราไม่เก็บนะคะ อันนี้เป็นเตาแก๊ส อันนี้ก็ ข้างนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะมีถ้วยชามนะคะ
ๆเสียงดังๆหน่อย
อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะคะ อันนี้กดได้ อันนี้ก็ เป็นเตาอบนะคะ อันนี้ก็มีข้างล่างก็จะมี หม้อนะคะ พลิกด้านนะคะ อันนี้ก็เป็นเตาหลิว เป็นที่ตักน้ำซุปค่ะ กระทะนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอเก็บก่อนนะคะ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมี จานนะคะ มีที่เสิร์ฟ มีหม้อ2ใบ หม้อเล็ก มี พริกไทย มีอะไรนะคะ
ดัง
อันนี้ก็
ๆเออ
จะเป็น ที่ล้างจานนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ เป็นที่ใส่จานใส่อะไรได้นะคะแบบนี้ อันนี้มันจะเป็นชุดใหญ่เลยนะคะ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะถ่ายบ้านบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็ จะมีแก้วน้ำ5ใบนะคะ ในตู้เย็นก็จะมี แตงโมค่ะ มีกล้วยมีอะไรนะคะ แครอทก็มีนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำแอปเปิ้ลนะคะ มีน้ำ องุ่น ส้มนะคะ ที่จริงมีองุ่น ที่จริงมีน้ำองุ่นอีกอันนึง อันนี้ก็จะมี ที่บีบนะคะ อันนี้ก็เป็นนมนะคะ อันนี้ก็เป็นเค้กนะคะ ก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มีน้ำแข็ง2ก้อนนะคะ ถ้าเราพูดเบาเกินก็ขอโทษนะคะ